สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง ไม่พูดช่องดีกว่า ก็ อยู่กับเกม Free Fire EP 5 นะคะ คือไม่รู้จะพูดยังไง ก็เข้าไปในเกมเลยละกันอะไร คือเราเล่นเราแรงตกแล้วตอนนี้เราจะมาไต่แรงกันนะครับทุกคน เข้าไปเลย รอ โอเค
I trained myself for this on Bermuda.
ก็ปิดไมค์ไปก่อนแล้วกันนะ ก็ไม่ได้ถ่าย Free Fire นานแล้วอะ ช่วงนี้ถ่ายแต่เกมกาชาไลท์กาชาขับ ก็จะถามแค่ถามว่าทำไมไม่ถ่าย Free Fire ไม่ใช่มันเลย ไม่ครับ
First blood. Double kill.
โอ๊ย ตายแล้ว ไม่น่ากระโดดเลยโดนยิงหัว
Time to get some pizza and regroup.
เล่นปืนอะไรดี อะไรขึ้น What อะไรเหรอ ยังอ่ะ ไม่พูด ไม่ได้ มันจะมีครั้งนึงที่เราจะโดนระดับพับตาย
First blood.
โอ้ยเราเล่นดักหน้าดักหลังอ่ะ เอาเคี้ยว
Thanks.
โอ้ย อีกแล้วเล่นอุ๊ยมีแฝดด้วยว้าวคู่รักปะเนี่ย ทุกคนเนาะ เอ้ยพวกเราจะช้าทำไมไม่ นี่เราต้องอยู่ใกล้กันใช่ไหมเนี่ยถึงจะชนะ
อยู่รวมกันไว้
First blood. Double kill.
จะชนะไหมเนี่ยวันนี้ เจอแต่พวกเล่นลมพวกเล่นหน้าดักหลัง ของเรา ให้ชนะเถอะ
Time to get some pizza and regroup.
เราก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นทำไมต้องมาเล่นแบบให้มันแบบ เล่นง่ายแล้วกลอุ่นด้วยเนี่ยไม่เข้าใจ
ระวังหลังด้วย
โอ้ย6-1ไม่เอาเลยไม่ได้ เอาเล่นกะจะให้แบบเล่นเพลงโรงเรียนแล้วก็ชนะไปเลย วิ่งให้ทุกใหม่เนี่ยน่ารำคาญ
First blood.
มันอยู่ไหนอะ
Double kill.
แพ้อะ คือต้องมาแพ้อีก ก็ คลิปนี้ก็ตัวลาไปแค่นี้แหละบ๊ายบาย เดี๋ยวไปง่ายๆเหรอไม่ยอม เล่นจนกว่าชนะให้ได้ ยังไม่ชนะเลยยังไงอยากแค่นี้บาย ไม่เดี๋ยวมี ขอไปตัวก่อนแล้วกัน ไป ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะพอดีว่าจะมี แบบคือมันถ่ายคลิปไม่ได้ไงคือมันจะแบบยังไงเสียงมันจะเสียงอื่นมันจะดังนะครับท่านผู้ชม กรุณาฟังแบบ ไม่รู้อะไม่ชี้แล้วกัน มันดักหน้านี่หว่าเอาเคียวมา โอ้ยอะไรกันเนี่ย
First blood.
เดี๋ยวต้องขออภัยไปออกไปก่อนนะพอดีว่าต้องไปกินข้าวแล้ว มันไม่กลัวเลยไปไหน ใคร
First blood.
ใคร ใครก็อยากได้ระเบิดไอ้ที่เสียงเนี่ย เราก็อยาก
Double kill.
Thanks.
แต่มีแต่ปืน XM8 ไม่รู้ว่าไม่รู้ชื่อจำไม่ได้
Look at me go. I'm not the old me no more.
คือ กินข้าวคือจะอะไรกันแน่เนี่ยไม่รู้ละ ขอบคุณนะเพื่อนแต่ต้องมาร์คให้ก็ได้เราเกรงใจ ศัตรูมันต้องเล่นไวกว่าแน่ๆเลยเพราะว่าเราเล่นเก่ง
First blood.
มีอะไรจะบอกไหม เล่นอ้อมเลยละกัน
Double kill.
เออลูกซองลูกซอง โอเค จะเล่นแค่สองตาแล้วพอนะอันนั้นตาที่สองก็คือ เล่นเสร็จก็คือบายบายคลิปเลย ก็วันนี้น้องไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอโทษ
เดี๋ยวจะขอโทษทำไมเมื่อเราไม่ได้
ฉันอยากได้ปืน
แล้ว ไม่มีให้เพื่อนขอโทษนะ อยากแต่เสียใจที่ว่าวันนี้เอิร์ธไม่มานะครับ แต่คลิปหน้าเอิร์ธอาจมาก็ได้นะแต่ไม่แน่ใจ เล่นอ้อมเลยละกันเมื่อเล่นอ้อมเพื่อนเราก็โดน เล่นอ้อมมาเล่นอ้อมกลับ เราไม่เคยทำร้ายใครนอกจากว่าเขาจะทำร้ายเรา
ช่วยด้วย
First blood. Double kill. Double kill.
Double kill ลงไปหาแม่กันแล้วลูกสาว Triple kill Quad kill.
วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าของเกม Roblox